เปิดใช้งานกันได้แล้วนะครับสำหรับฟีเจอร์ ECG หรือวัดคลื่นหัวใจไฟฟ้าใน Apple Watch นะครับผมโดยจะต้องไปตั้งค่าอะไรยังไงบ้างแล้วกราฟที่ออกมาในการวัดหัวใจแล้วเนี่ยมันอ่านว่าอะไรยังไงมันคืออะไรนะครับเดี๋ยววันนี้ตี๋ ice จะมาเล่าให้ฟังนะครับผม โดยสำหรับฟีเจอร์ ECG ตรงนี้นะครับหรือการวัดคลื่นหัวใจไฟฟ้านะครับจริงๆแล้วเนี่ยเขาใส่มานะครับตั้งแต่ Apple Watch นู่นแล้วนะครับ Apple Watch Series 4 นะครับใส่เข้ามาให้สามารถใช้งานได้แต่นะครับผมในประเทศไทยก่อนหน้านี้เนี่ยเขาต้องผ่านการอนุมัติกับกรมการแพทย์อะไรแบบนี้มันมีหลายขั้นตอนนะครับใน Series 4 Series 5 เนี่ยยังเปิดใช้ไม่ได้นะครับผมพอมาถึงการอัปเดตล่าสุดนะครับผมสามารถใช้ฟีเจอร์ ECG นี้ในประเทศไทยได้แล้วนะครับผมโดยในรุ่นที่ใช้ได้นะครับก็คือ Apple Watch Series 4 Series 5 แล้วก็ Series 6 นะครับผมต่ำจากนั้นเนี่ย1 2 3 แล้วก็ SE จะใช้ไม่ได้นะครับก่อนที่เราจะไปดูกันนะครับผมว่าการเปิดการใช้งานฟีเจอร์ตัวของ ECG ใน Apple Watch ต้องทำอะไรยังไงบ้างนะครับจริงๆมันมีข้อสังเกตเกี่ยวกับการใช้งานของ ECG ใน Apple Watch ตรงนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวจะมีแขกรับเชิญนะครับมาอธิบายเกี่ยวกับการใช้งาน ECG ใน Apple Watch ให้ฟังกันนะครับผม
สวัสดีผมคือลุงจอนผมมีเรื่องอยากจะมาบอกกับใครก็ตามที่กำลังคิดจะใช้ ECG ใน Apple Watch ว่าจริงๆแล้วมันมี 4 สิ่งที่คุณควรจะรู้เกี่ยวกับการใช้งานตรงนี้ ว่าอย่างแรกมันไม่สามารถที่จะตรวจจับหัวใจวายได้ ถ้าคุณหวังว่าจะให้มันตรวจจับได้ บอกเลยว่ามันตรวจจับไม่ได้นะ และเรื่องต่อมาเนี่ยมันไม่สามารถที่จะจับการเกิดเส้นเลือดในสมองอุดตันได้นะ มันก็แค่จะตรวจคลื่นหัวใจเท่านั้นเอง และที่สำคัญเลยคือมันไม่สามารถจะตรวจโรคหัวใจอื่นๆได้เลย เช่นไอ้พวกความดันโลหิตสูง หัวใจล้มเหลวอะไรต่างๆ ไขมันในเลือดสูงอย่างเงี้ยมันตรวจจับไม่ได้ เอาง่ายๆ มันตรวจจับได้2อย่างนั่นแหละก็คือหัวใจปกติกับหัวใจสั่นพริ้วนะ ถ้าคุณรู้สึกไม่ค่อยสบายคุณก็ไปหาหมอดีที่สุดนะครับ
ก็ขอขอบคุณแขกรับเชิญเราด้วยนะครับผมที่มาอธิบายข้อสังเกตตรงนี้นะเดี๋ยวเราไปดูเรื่องของการตั้งค่านะครับไม่ว่าจะเป็นตัวของ iPhone นะครับผมแล้วก็ตั้งค่าในตัว Apple Watch นะครับทำยังไงให้มันใช้ ECG ตรงนี้ได้นะครับไปดูเลยโอเคโดยขั้นแรกนะครับการที่จะใช้งานฟีเจอร์ ECG ตรงนี้ได้นะครับ iPhone ของเรานะต้องอัปเดตเป็น iOS นะครับเวอร์ชัน 14.4 นะครับผมนี่ของ TI ก็อัปเดตเป็นเวอร์ชัน 14.4 เรียบร้อยแล้วนะครับผม แล้วก็ในตัวของ Apple Watch นะครับผมต้องอัปเดต Watch OS เป็น 7.3 นะครับถึงจะใช้งานตัวฟีเจอร์ ECG ตรงนี้ได้นะครับผมถ้าใครยังไม่ได้อัปเดตนะก็อาจจะไม่มีขึ้นมานะหรือว่าถ้าแบบว่าเราอัปเดตแค่ iPhone นะครับหรือว่าอัปเดตแค่ WatchOS อย่างเดียวแล้วไม่ได้อัปเดตพร้อมกันอย่างเงี้ยมันก็อาจจะไม่ขึ้นมานะครับยังไงก็ต้องอัปเดตให้เป็นเวอร์ชันนี้นะครับผมในทั้ง 2 อย่างเลยนะครับผมถึงจะเจอนะโอเคนะครับในฟังก์ชัน ECG ตรงนี้นะให้เราแตะไปที่ Digital Crown นะครับผมเข้าเพื่อเข้าเมนูนะแล้วไปหา ตัวของแอปพลิเคชันที่เป็นหน้าตาแบบนี้นะครับหน้าตาเป็นแบบคลื่นหัวใจแบบนี้นะครับเราก็กดเข้าไปเลยนะแล้วเขาบอกว่าให้ไปตั้งค่า ECG ในแอปสุขภาพของ iPhone ของคุณด้วยนะครับผมนี่เราก็ไปหาแอปสุขภาพนะ แตะเข้าไป จากนั้นให้เรานะครับเลือกไปที่หัวข้อตรงนี้นะครับคุณสามารถตรวจ ECG บน Apple Watch ได้นะฮะกดเข้าไปเลยตั้งค่านะครับตึงเขาก็จะบอกว่าให้เราเนี่ยใส่วันเกิดก่อนนะครับ แล้วก็ใส่วันเกิดของเราไป เรียบร้อยนะครับผมเขาก็จะบอกการทำงานนะครับว่าตัวของ ECG นี้ทำงานอะไรยังไงนะครับก็จะเป็นการตรวจวัดคลื่นหัวใจไฟฟ้าอะไรประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ดำเนินการต่อไปเลย และตรงนี้เลยนะครับตรงนี้คือสำคัญเลยนะครับก็คือว่าผลที่ออกมาจากตัววัดคลื่นหัวใจไฟฟ้า ECG ใน Apple Watch นะครับมันก็จะขึ้นเป็นค่าต่างๆแล้วค่าต่างๆนี้เนี่ย มันบอกอะไรบ้างนะครับผมโดยอันแรกที่เขาบอกเลยว่าถ้าบันทึกออกมาเนี่ยเป็นจังหวะแบบไซนัสนะครับผมซึ่งจะมีลักษณะคล้ายๆแบบนี้นะครับแปลว่าอัตราการเต้นหัวใจของเรานะครับถือว่าอยู่ในเกณฑ์ปกตินะครับผมส่วนอีกกราฟหนึ่งก็คือกราฟแบบ A-flip นะครับหรือภาวะหัวใจห้องบนสั่นพลิ้วนะครับอันนี้เนี่ยอาจจะบ่งบอกได้แล้วนะครับว่าหัวใจของเราเนี่ยอาจจะมีปัญหานะครับผมเพราะว่าตรงนี้ก็พบเจอได้เยอะเหมือนกันนะแล้วว่าเป็นภาวะที่พบได้มากที่สุดกับหัวใจเต้นผิดปกติจังหวะที่รุนแรงนะครับอันนี้เนี่ยก็จะมีเตือนขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับและอีกอันนึงก็คืออัตราการเต้นของหัวใจเนี่ยที่ช้าหรือว่าเร็วจนเกินไปนะครับก็จะมีบอกเลยนะขึ้นกราฟมันจะขึ้นมาเร็วช้าเราจะรู้สึกได้เลยนะครับและอีกอันนึงนะครับผมก็คือไม่สามารถสรุปผลได้นะอาจจะด้วยเหตุหลายๆอย่างนะครับอย่างเราใส่สาย Apple Watch ที่หลวมเกินไปนะครับแขนวางไม่ถูกท่าหรืออะไรแบบนี้นะครับอาจจะส่งผลให้การวัดเนี่ยไม่สมบูรณ์ได้นะครับก็ประมาณนี้เลยอันนี้ก็คือ4อย่างที่คุณควรรู้อย่างที่แขกรับเชิญได้อธิบายไปเรียบร้อยแล้วนะครับพอเข้ามาถึงตรงนี้นะครับผมเขาก็จะให้เรานะตรวจ ECG เป็นครั้งแรกก่อนนะครับนี่ให้เราไปที่ Apple Watch ของเราเลยนะแล้วเลือกไปที่ตัวแอปพลิเคชัน ECG ตรงนี้นะครับนี่เขาก็จะขึ้นมาว่าในการตรวจอย่างถูกต้องเนี่ยควรสวมสายให้กระชับบอกว่าสวมอยู่ในที่ข้อมือซ้ายนะฮะก็ไปเลย นี่ก็จะขึ้นมาเป็นแบบวิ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 บเป็นรูปหัวใจอย่างนี้นะครับให้เราเอานิ้วชี้นะไปแตะที่ Digital Crown นะครับปึ้ง มันก็จะตรวจจับประมาณ30วินะฮะ พอตรวจครบ30วิเรียบร้อยนะครับผมก็จะรายงานผลตามแบบบันทึก4อย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้นะครับผมของ ตี๋ ice ก็จังหวะไซนัสนะครับแปลว่าปกตินั่นเอง เราก็สามารถเสร็จสิ้นไปได้เลยนะครับผมพอเราตั้งค่าเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับก็จะมีรายงานโผล่ขึ้นมาที่ iPhone ของเราด้วยนะครับว่า การตรวจเช็คแต่ละครั้งของเราเนี่ยมีกราฟเป็นอะไรยังไงนะครับนี่เราสามารถเข้าไปดูย้อนหลังผลการตรวจได้ในทุกๆ ครั้งที่เราตรวจเลยนะครับ ซึ่งผลตรงนี้เนี่ยเราสามารถเอาไปส่งให้ทางคุณหมอของเราหรือว่าหมอประจำตัวเราเนี่ยเอาไปตรวจสอบได้ด้วยนะครับ ซึ่งข้างในก็จะเป็นรายละเอียดต่างๆ ว่าเราวัดกี่โมงนู่นนี่นั่นนะครับผมโดยตัวอุปกรณ์อะไร นี่ก็จะมีบอกให้ชัดเจนสามารถเอาไปใช้ต่อได้เลยนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับผมสำหรับฟีเจอร์การวัดคลื่นหัวใจไฟฟ้าหรือว่า ECG ที่เพิ่มเข้ามาใหม่ใน Apple Watch นะครับ ก็ถือว่าฟีเจอร์ ECG ตรงนี้นะครับที่เปิดให้ใช้งานกันจริงๆสักทีนะครับผมก็มาช่วยให้เราเนี่ยได้มีการวัดเกี่ยวกับเรื่องของหัวใจนะครับ ได้มีการตรวจสอบการเต้นของหัวใจเราได้ง่ายมากยิ่งขึ้นแล้ว น่าจะเก็บเป็นข้อมูลนะครับเผื่อเราเอาไปส่งแบบแพทย์ของเราอะไรเงี้ยได้ง่ายมากยิ่งขึ้น ก็จะสะดวกมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ แต่ก็อย่างที่บอกไปนะครับผมว่ามันจะไม่ได้วินิจฉัยออกมาได้100%นะครับถือว่าเอาเป็นการวัดเบื้องต้นแล้วกันนะเผื่อเอาไปส่งแพทย์อะไรเงี้ยมันก็จะสะดวกขึ้นมาอีกระดับหนึ่งแล้วกันยังไงใครที่ได้ลองใช้แล้วนะครับรู้สึกยังไงเกี่ยวกับฟีเจอร์ ECG ตรงนี้บ้างคิดว่าได้ใช้บ่อยไหมหรือว่าแทบไม่ได้ใช้เลยถึงแม้จะมีเข้ามายังไงก็ฝากคอมเมนต์ให้ตี๋ ice ฟังนิดนึงแล้วกันนะครับหรือว่าให้เพื่อนๆคนอื่นเนี่ยได้ฟังกันด้วยนะว่าแบบแต่ละคนคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับฟีเจอร์ ECG ตรงนี้นะครับผมและที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe ให้กับ Channel ตี๋รีวิวไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ตี๋ ice ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่กับอาตี๋รีวิวในคลิปหน้าสวัสดีนะครับ